สามเดือนครับมิเตอร์เนี่ยหายไปกว่า สามสิบ หลังคาเรือน ชาวบ้านเขาไม้แก้วนะครับตอนนี้โอ้โหผวาหนักทีเดียวครับก็เลยรวมตัวกันป้องกันเหตุกันเองครับหลังจากที่ประมาณสามเดือนเนี่ยมิเตอร์หายไปกว่า สามสิบ หลังคาเรือนคนร้ายยังลอยนวลตระเวนก่อเหตุซ้ำอีกครับ ชาวบ้านหมู่บ้านมาบขาหวานหมู่สองตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีร้องเรียนครับว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักทีเดียวครับหลังถูกคนร้ายเนี่ยลักมิเตอร์น้ำไปหลายหลังคาเรือนครับ นางสาวขวัญจิตทองนาฏเจ้าของบ้านเลขที่เก้าหมู่สองตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา ตัวเองเนี่ยถูกคนร้ายลักมิเตอร์น้ำหายไปเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นตัวคนร้ายได้ยินแค่เสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป ส่วนชาวบ้านอีกรายครับก็คือคุณนาวินแสงทองเนี่ยบอกว่ามิเตอร์น้ำที่ติดตั้งอยู่บริเวณอาคารพาณิชย์เลขที่ สามสิบเก้าทับยี่สิบ หมู่สองตำบลเขาไม้แก้วอีกเหมือนกันก็ถูกคนร้ายโจรกรรมไปถึงสี่ตัวซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยหายไปสิบสองตัวด้วยกัน สาเหตุต่างๆเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์กันอยู่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านตำบลเขาไม้แก้วเป็นอย่างมากซึ่งทุกรายก็ได้แจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าของคดีนะครับคนร้ายตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่แล้วก็วนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครับสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านในพื้นที่สำหรับตอนนี้ชาวบ้านก็เลย คิดรวมตัวกันแล้วครับเพื่อออกมาป้องกันเหตุกันเอง และในขณะเดียวกันก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยจับผู้ร้ายกลุ่มนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ